แฉหลักฐานเด็ดวงจรปิดเผย แก๊งเพื่อนแตงโมหนีมาตั้งหลักแถมมีตัวละครใหม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข่าวนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากล่องเรือเมื่อช่วงกลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังช่วยกันตามหาอย่างเต็มความสามารถ จนกระทั่งพบร่างแตงโมในวันที่ 26 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นกระติกผู้จัดการส่วนตัวของสาวแตงโม และแซนผู้ที่ถูกอ้างว่าอยู่ใกล้สาวแตงโมมากที่สุดก่อนจะตกเรือจมหายกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ได้จัดแถลงข่าวในวันนี้เปิดใจสารภาพครั้งแรกปมแตงโมนิดาพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทโดยในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์และพูดถึงอย่างมากสำหรับภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ออกอากาศทางช่องอมรินทร์ทีวี โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าหลักฐานใหม่ตีหนึ่งคืนวันที่แตงโมตกน้ำใครบอกเพื่อนบนเรือหาช่วยกู้ภัย สรุปมันกลับไปตั้งหลักกันหลังเกิดเหตุ แล้วตอนนั้นข่าวบอกว่าเพื่อนมันยังไม่โทรแจ้งแม่โมเลย เลือดเย็นมากแม่แตงโมเอาหลักฐานเข้าสู้กู้ภัยออกมาแฉหลักฐานใหม่ที่ได้จากกล้องวงจรปิดไหนกระติกบอกว่าขับรถกลับบ้านอาบน้ำเพราะคิดถึงลูกแล้วตีหนึ่งมาทำอะไรกันที่หลังอู่ไม่ทราบคะโดยในกล้องวงจรปิดนอกจาก5คนที่อยู่บนเรือแล้วยังมีนักร้องสาวโบไทอัมคิงดอมและฮิปโปเพื่อนสนิทสาวแตงโมมาร่วมสมทบด้วยซึ่งกู้ภัยได้แฉอีกว่าถึงที่เกิดเหตุด้วยเวลาอันรวดเร็วพอไปถึงที่เกิดเหตุกลับไม่มีคนให้ข้อมูลซึ่งในช่วงเวลาตีหนึ่งพวกกลุ่มแก๊งเพื่อนไปอยู่ที่ท่าอู่ไม่มีใครมาให้ข้อมูลกับกู้ภัยสักคน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ